มีคนออก ว้าว เดี๋ยว เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเนี่ย ขอใส่เสียบไมค์แป๊บโอ้โห แล้วมึงดู มึงให้ระดับ Imposter เดี๋ยว ใครแม่งไปปรับวะเนี่ย แม่ง taskbar ก็ไม่มีด้วย บั๊กหรือเปล่า ไม่รู้ มุมมองน้อยมาก อ้าว สีชมพูตาย What is that? Oh my god โอ้โห แม่งออกจากเกมเต็มเลย ว้าว ว้าว โอ้ โหวต begin 100 กูออกเลย แม่งใครแม่งไปปรับ โอเค ว้าว สกูบี้ดูเป็น crewmate ต้องอยู่แล้วสิโอ้ shit เดินไว แต่ไอ้นี่น้อย มุมมองน้อย เฮ้ย นี่ อ๋อ เฮ้ ว้าว สีชมพู สีชมพู อันนี้ เฮ้ย ใครแม่งปิดประตูเนี่ย เปิดประตู เปิดประตู สีชมพูน่าสงสัยเฮ้ย บันนี่ บันนี่ ตืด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 เฮ้ย เฮ้ย อ้าว สีขาวตาย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนผมเห็นปุ่ม report นะ เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนมีคนลงท่อครับ ผมมีคนลงท่อ สีขาว What the heck เดี๋ยวจะเป็นสีขาวได้ยังไง นี่คือสีขาว ไม่จริง สีขาวตายไปแล้ว แล้วออกจากเกมแล้วด้วย สีเขียวงั้นเหรองั้นฉันโหวตสีเขียวนะ สกูบี้ดู สกูบี้ดู บี้ดู สกูบี้ดูบี้ดู จะพูดไม่ค่อยชัดเลยครับ อู้นี่สกูบี้ดูมาแล้ว Imposter เฮ้ย สีชมพูน่าสงสัยนะ ไม่ใช่ฉัน สกูบี้ดูบี้ดู ว้าว สีเขียวนั่นแกไปเลย Human Egg กันเลยทีเดียว ไม่ใช่ แล้วเป็นใครล่ะ ถ้าไม่ใช่แล้วเป็นใครล่ะ report ไม่เจอแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้นี่แล้ว เอ้ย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 อยู่ในห้องนี้มันระแวงมาก 50034 โอเค ไหวปะล่ะ เฮ้ย สีน้ำเอ้ย สีน้ำเงิน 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 ไม่ต้องแล้ว โอเค โอเค เอ้ย สีดำกดปุ่ม เหลือกันแค่นี้แสดงว่า สีชมพูตาย สีน้ำเงิน รูซัดแล้วกัน
อย่าไปพูดเขาออกข่าวเขา
ถ้าไม่ใช่ ก็สีเหลืองเนี่ยถ้าไม่ใช่ก็สีเหลือง
ชาร์จแบตไว้นะ
อ่ะ
บิดโทรศัพท์
if not is ถ้าไม่ใช่ก็ต้องเป็นสีเหลืองเฮ้ยหรือว่าสีดำ โอ้ สีดำนายพยายามที่จะนี่ไง
ความไหวพริบดีมาก
นี่ไง หกละ เฮ้ยทำไมมันมีแต่คนต่างประเทศวะที่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเอ้ย6 คนอย่าเพิ่งสตาร์ทดิ แล้วโอ้โห คิวเมดวิเชียน 0.25 หิ้งเถอะเอ้ย10 คนละ10 คนละ อยากเป็น impostor อะสกูบี้ดูได้เป็น impostor ไหม หวังว่าสกูบี้ดูจะไม่ได้เป็น impostor แน่สกูบี้ดูไม่ได้เป็น impostor วันนี้สกูบี้ดูจะไปทำงานกัน นี่ไปที่ห้องแอดมินก่อนเลยต้องรีบทำงานนะครับสีส้มอยู่ สีส้มเหมือนว่าจะไม่ฆ่าเรานะครับ สีส้มเป็นสีที่ค่อนข้างนี่จะสีดำสีดำเฮ้ยสีดำ สีดำมีโอกาสสูงเนี่ยที่จะเป็น impostor สีดำออกมาสีเหลืองยังปลอดภัยนะครับทำไมผมต้องพูดอย่างนี้ได้ เข้าไปที่ห้องไฟเอ้ยสีชมพูออกมา สีเขียวปลอดภัยโอเค ที่ med bay เฮ้ยผมมีสแกน ว้าว สีขาวอย่าสีส้ม สีส้ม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 โอ้โอ้โอ้ I have scan สแกน ฉันมีสแกนฉันมีสแกน สีดำ นี่คือสีดำ สีดำเหรอสีดำไม่ค่อยน่าสงสัยนะแต่ผมว่าผมสงสัยสีส้มมากกว่า สีส้ม ไม่ยอมพูดอะไรเลยเนี่ยสีดำได้ยังไงอ่ะ สีดำตามฉันวิ่งมาหาฉัน follow มันต้อง follow ดิ สีดำก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ใช่ก็สีส้มถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้แล้วใคร ที่รู้ไม่ใช่สีชมพูแน่นอน จะตามฉันไม่จริงไม่จริงไม่จริง ผมขอเชื่อสีชมพูเฮ้ยเฮ้ยมันหมดเท่ากันโอ้ โหสีดำดีกว่า ฉันมีสแกน วันนี้ฉันก็จะมาสแกน ว้าว เฮ้ย สีเหลือง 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 นายเฝ้าจะฆ่าฉันงั้นเหรอ เฮ้ย สีดำน่าสงสัยอยู่นะ เฮ้ย สีดำปิดประตู เอาแล้วไง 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 อยู่กับสีฟ้าเนี่ย เจอศพไหม ไม่มี ทุกคนน่าสงสัยหมดตอนนี้เฮ้ย ออกซิเจน ไปแล้วออกซิเจน เร็วๆ เจนไปกันไปกัน ไปที่ออกซิเจน 3 2 1 0 9 โอเค อันเรียบร้อย ไป ต่อไปด้านบน ด้านบนอันนี้โอเค เสร็จแล้วผมไป Security ก่อนแล้วกัน ไปให้ MedBay ก่อนนะ MedBay โอ้ สแกน แล้วก็ไม่มีใครเห็นเลย เย้ ไป ด้านล่าง เอ้ย สีชมพูกดปุ่มเนี้ย มาดูกันนะครับ เกิดอะไรขึ้น สีส้มลงท่อ เออว่ะ ผมว่าสีส้มนะ สีส้มน่าสงสัย No เขาจะเรียกผู้คนออก ผมว่าผมโหวตสีส้มดีกว่าวะ Oh Jesus โดดหลด What the hell แถมอีกสักหน่อย โอเค ฉันได้เป็น crewmate แล้วก็มีอะไรกับ impostor เลย นี่มี swipe card swipe card เออ กดตรงนี้ สักอีก โอ้ shit
เตียงใส่ขาว
มา อันนี้ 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 ไปเลย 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 Hot girl เฮ้ย เฮ้ย hot girl เฮ้ย ดูขึ้นมานี่สิ จะพาไปดูของดี แค่เดินไป เฮ้ย สีเขียว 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 ที่ก็ดินที่ตรงนั้นด้วยกับฉัน เป็นเหมือนดังฝัน เฮ้ย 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 สีอะไรอะ เฮ้ย สีอะไรอะ
คนดูนี่ก็แสนแล้วนะ
สีอะไร สีอะไรครับ
เอาดูดิ
Black Q ตัว pink Black Q pink เฮ้ย Black please สีดำสีดำสีดำอ้าว สีดำออกครับ สีดำเป็น impostor เยี่ยมเลย เย่ อู้เย่เลย That is black. The Yeah, it's black. นัสกันทีเดียว ผมนี่แหละเป็นนักสืบตัวจริง โคนันโคนันนั่นนั่น โอเคแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็ด้วย แล้วก็บลาลาลาจี